เห็ดต้องเยอะแน่เลย
ไทย
ฉันอยากได้แนวฟินแลนด์
มาขึ้นเขาเต็มมาเนี่ยคิม
อืม
มาขึ้นเขาติลูก
ขึ้นมองเห็นขาวบ่เฮา
เว้าเว้าคือจั่งยูทูบเบอร์ไง
ขึ้นหม้อหินขาวเนาะ
ฉันไม่ได้มีอารมณ์แบบเมื่อคืนไม่
มื้อวานแหม
ขึ้นหม้อหินขาวมื้อเนี่ย
เต้า
ม้วนขาวสินี่วะ
แม
เออเส้นเดียวกันเบิ
แม่
น
ดนั่นล่ะ
ทำไมแม่ไม่ไลฟ์สด
ไปถ่ายหินงม
ถ้าพอขึ้นมองเห็นขาวเฮา
บ่ถ่ายซื่อ
ขึ้นบ่
โอ๊ย อย่าเถาะ ย้าน
ย่านนึงกันนี่
คิมว่าย่าน
เออมีถนนขึ้นไปไหม
ๆไม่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 ไปไร้สาระ
ไม่ไหม้อีกแล้ว
ย่านก็ว่ารถ
ไม่ไหม้อีกแล้ว
ไม่ ไม่กลัว
กลัวมันแรปอีก ไม่ไหม้ โย่โย่
ไปหน้านี้มันไม่น่ามองหรือว่าหน้านี้แหละเนาะ
<laughs> หน้าฝน
เขาให้ขึ้นหน้าไหนมอหินขาว
หน้าหนาวดิ
หน้าหนาวไม่ใช่เหรอ
แล้ว
ไปไปขึ้นไปเรื่อย
ไปงอดพุ่นสูงเย็นดิ ที่แรกนี่คือบ่สูงนี่ดิ
อืม
บอกเลยว่า
นี่เขาขึ้นเขาได้นี่
พ่อใหญ่ต้องไปมอหินขาวเนาะ
เออขึ้นตัว
ทางขึ้นน่ะบืน
ๆไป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 
แล้วอันนี้ไม่ใช่มองเห็นขาว
อันนี้ขึ้นเขาเลย ขึ้นเรื่อยๆได้นี่
แม่เกดลืมเว้าให้แม่
ฮะ
ขึ้นแล้ว
ฟัง
ว่า
ตอนที่เกดไป อั่น ออกค่ายดาราศาสตร์น่ะเนาะ
บน
อืม
อ้าวรถคันนี้
ฉันก็ว่า
โค้งจ่อๆงอ
คือเท่
อืม
จ่อๆคือบันไดเฮาต้น
อยากได้อีกแล้ว
ไปเลียฟังนั่น
ฉันรู้สึก
อั่น
เลียฟังนี่เย็น
เหมือนจะอ้วก
ขี่รถสองแถวแหมแม่ ขึ้นไหม
เออ
พ่อใหญ่ อั่น โรงเรียนกาญจนาขับอย่างซิ่งเนาะ แบบแม่โค้งจั่งซี้ แบบเอนตัวแหม ตาย้านตาย้าน แล้วรถ
เจ้าคือให้เพิ่นคือเหมาเพิ่นไปจั่งซั้น
อั่น สองแถว อั่น ขึ้นเนินเดะบัดแม่
อืมอืม
ขึ้นเนิน อั่น มอหินขาว อั่น หม้องขึ้นมอหินขาวเลยแหม
สองแถว
อืด แบบเกดอยากลงย่างอะมันน่ากลัวมาก
นี่เขาไป เขาไปมองเห็นขามั้
อืม บ่ต้องไปตาดโตน
ตาดโตนทางลงก็น่ากลัวแล้ว
บ่เห็นดอก คันตัดตนไปทางไหนเขต
เอ้าก็ตรง
นี่ไง
ติแม่นบ่นั่น
ไปทางนี้ครับตุน
อ๋อวันนี้ไปเลย
ใช่
แม่เข้าใจว่าตาดโตนเอ้ยมอหินขาวต้องไปทางนี้
กล้องกล้อง มีกล้อง
เอ้าติ โอ
ตาดตัว้น้ำตกตาดตัว
เป็นซั้นติเออเออแม่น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 เข้าใจแล้วบัด
ทางเขา ม้วนเขาว่าไกลยี่สิบสองกิโล
มันขึ้นเขาเลย
โอ๊ย หูอื้อแล้ว
อ้าวอ้าวหูอื้อหูอื้อหูอื้อ กลืนน้ำลายแล้วบัดนี้
มันเริ่มเลี้ยวเห็นฟ้าแล้วก็
มื้อนี้สิไปเอาบั้งไฟมาขาย
ซับฟังซับฟังคู่นี่เรียน
เอาเอาส่ำนี้ก่อน